ชมบรรยากาศทริปสวนผึ้งหมากคิมขึ้นเขาลงห้วยลำบากมากแต่แฮปปี้สุดๆ เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงที่ทำให้แฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เล่นละครคู่กัน แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันความฟินความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมา และล่าสุดหนุ่มหมากและสาวคิมก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เป็นการเที่ยวที่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆ ขึ้นเขาลงห้วย ถึงแม้ว่าทริปนี้จะแค่ไหนก็พร้อมลุยไปด้วยกัน ทริปปุ๊บปั๊บครั้งนี้ดีต่อใจแฟนคลับแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ